สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้กะสิส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเฮาจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-10 องศาเซลเซียส โดยรวมมื้อนี้ทางภาคจะมีเมฆเป็นบางส่วน ลมผิวพื้น ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะพี่น้อง บ่มีรายงานฝนตกแต่อย่างใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดของภาคอีสานของเฮาวัดได้ 10.7 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะ สำหรับยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ 6 องศาเซลเซียส อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ไผสิไปเที่ยวก็ไปได้เลย คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ